เกิดประเด็นอีกแล้วสำหรับเฮียหน่อย ผู้บริหารวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
หลังจากที่ได้เอาคลิปวิดีโอการร้องการรำของน้องฮักแพงวรัญญาพรมาลง
อืม
แล้วมันก็เกิดการตั้งคำถามเยอะแยะมากมายเอาไงคือเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
ตัวน้องฮักแพงเองนะคะ ว่าแบบเฮียหน่อยเนี่ย ดันแต่เด็กคนนี้
อืม
คนอื่นน่ะแบบโซเฟียพี่ป๋อมแปมพี่ก้อยทำไมไม่เห็นดัน
อืม
จะเอาเด็กคนนี้เป็นตัวชูวงจริงๆ หรือคงดันไม่ขึ้นหรอกอ่า
อา
ประมาณนี้
เยอะแยะมากมายพี่น้องคะ เพราะว่าได้ไปเห็นเนาะ
ค่ะ
สำหรับเมื่อวานก่อนเนาะ เฮียหน่อยได้อัพคลิปน้องลงในช่วงที่ทำการร้องนั่นเองเนาะ
ค่ะ
ทีนี้พี่น้องเอ้ย ไปเจอพ้อไปคอมไปพ้อไปเจอคอมเมนต์
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าป๊าดพี่น้องคะ คอมเมนต์คือแรงมากแรงจริงๆ
อ่า
เออเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่น้องทำการร้องอยู่บนเวที
ใช
เอ่อ
น้องกำลังล่ำนะคะ ในชุดสีเขียวนี่น่าจะเป็นช่วงล่ำเลือง
แมน
แล้วเฮียน้อยก็ได้มีการเอาคลิปวิดีโอน้องมาลงนั่นแหละประมาณนาทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาง่ายๆคือเอาวิดีโอน้องฮักแพงมาลง
อืม ค่ะ
แล้วคนก็เข้ามาคอมเมนต์ โอ้โห เกือบสามร้อยคอมเมนต์นะ
ใช่ แล้วการกดไลค์กดแชร์ก็เยอะแยะมากมาย
อืม
คนเบิงบ่แม่นสิบพี่น้องคะเยอะแยะมาก เยอะเหมือนกันแหละคนดูเพราะว่า
เยอะเยอะคนดูเยอะ
ขนาดคอมเมนต์ยังเกือบเท่าไหร่แล้ว เกือบสามร้อยแล้วอ่า
อ่าเกือบสามร้อยเพราะว่าเฮียน้อยนี่ หมอลำไอดอลก็เป็นผู้บริหารหนึ่งในสองของวงหมอลำเลยก็ว่าได้ค่ะพี่น้อง
ใช่
อ่า เอายังไงก็คือขันหัวหน้าวงมาลงอ่ะ คนก็ต้องจับตามองอยู่แล้วว่าเอาเด็กคนนั้นคนนี้มาลงไหม
อืม ใช่ อืม
แล้วก็เกิดประเด็นดราม่าภายใต้คอมเมนต์คลิปนี้
ค่ะ
อ่า ก่อนเฮาสิเว้าดราม่าเนาะมันเกิดอิหยังขึ้น สิพาพี่น้องไปเบิ่งชัดๆสำหรับ Facebook ของเฮียน้อย
อืม
ว่าเพิ่นเนี่ย ดันตาน้องฮักแพงอีหลีบ่เพิ่นลงตาน้องฮักแพงตีจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
แมน เออ
อ่า
แล้วพี่น้อง อ่ะ ให้ดู อ่ะ
จะเลื่อนให้ดูเลยเนาะ
แต่ ใช่ได้ให้ดูเลยว่า ลงแต่ฮักแพงจริงหรือไม่
อืม ใช่ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นเอิ้นว่าเป็น Facebook ของเฮียน้อยเลยนะคะพี่น้อง
อืม
คือไม่ได้ลงแต่ฮักแพงนะ
เอาแสงลงนิดนึงอ่า
ส่วนมากจะลงอ่าเดี๋ยวเอาแสงลงก่อนนะคะ คือเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาส่วนรวมให้ดูแต่เมื่อคืนน่ะ ยังเมื่อคืนแค่เปิดวง
ค่ะ
อ่า ยังยังไม่เกี่ยวกับหมอลำสาวน้อยนะคะ เดี๋ยวพี่น้องสิเอาให้เบิ่งสิพาเลือดให้เบิ่งเลย
แมนไม่ใช่แค่มาลงแค่คนเดียว
อ่า
ถ้าคุณเป็น เอฟ ซี จริงคุณจะต้องรู้ว่าโอเคเพิ่นกับเบยลงแค่น้องผู้เดียวได้
เพิ่นดันซุคน
แมนดันทุกคน คนไหนที่ขึ้นก็อ่ะก็ดีไป คนไหนไม่ขึ้นหรือคนไหนแบบดันฟีดบ่ขึ้นกะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือต้องแบบว่า มันกะอธิบายบ่ได้เออ
ก็ต้องเออ อธิบายบ่ได้มันแล้วแต่
แมนแล้วแต่คนนะว่าเอฟ
แล้วแต่คน
ซี ใคร เออ เอฟ ซีใครดูใครมากดไลค์กดใจอะไร
อ่า
ใช
แม่น เพราะว่าเฮียน้อยน่ะเทิงหมอลำไอดอลโชว์เพิ่นก็ต้อง
่
ดูแล หมอลำอีสานนครศรีมันก็ต้องดูแลเนี่ยเพิ่นก็แชร์พี่พาวเพิ่นก็แชร์
แม่น อืม
อันนี้คือน้องลีโอก็แชร์แชร์ทุกคนแชร์แทบทุกคน
อืม ใช
บ่ได้ว่าแชร์แต่ฮักแพงผู้เดียวได้จ้ะที่เราเลื่อนเบิ่ง
่ แม่นผู้ใดแบบสิดันช่วยก็เพิ่นก็แชร์ช่วย เออ ให้แฟนคลับของทางเพิ่นก็ได้เห็นกันว่า
แม่น
เออ เนี่ยเด็กคนนี้คือมีความสามารถอย่างงี้นะ
อืม
อา
พี่ก้อยก็แชร์
ใช
อันนี้ก็พี่ก้อยในวงเดียวกันเราจะเอาคนที่อยู่วงเดียวกันกับน้องฮักแพงมาเปรียบเทียบเลยนะ
่ อืม
ว่าแชร์จริงไหมอ่า
อืม
แชร์สุคนค่ะพี่น้องเบิ่งอยู่เนี่ยไล่ไปฮอดพุ่นแหละ
แม่น
สามสี่มื้อที่แล้ว
อืมตั้งแต่เปิดวงเนาะ
ก็แชร์
จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
แม่น อืมก็บ่บ่รู้ว่าเป็นหยังต้องเกิดประเด็นดราม่าแบบนี้ขึ้น
อืม
กับน้องฮักแพงเป็นหยังต้องโฟกัสคนชื่อฮักแพงผู้เดียว
แม่น แล้วคือโฟกัสแบบเด็กคนนี้คือฉันต้องแบบมีอะไรฉันต้องออกมาพูด
อ่า
ฉันต้องออกมา
เอออยากวิจารณ์อ๋อในคอมเมนต์นะสิให้สาวพลอยอ่านให้ฟังว่า
วิจารณ์เออ เออ ค่ะ
มีแต่คอมเมนต์ที่แรงๆแล้วก็คอมเมนต์ที่เกิดคำถามนั่นแหละว่าเฮียหน่อยเนี่ย่ดันตั้งแต่อวยตั้งแต่เด็กคนนี้คนเดียว
ใช ใช่ก็ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สักนิดหนึ่ง อาจจะเป็นคำที่แรงหรือยังไงก็นี่ค่ะพี่น้องคะ ไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นมาหรอก มันเอามาจากในนี้เลย เออ ถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปดูในคลิปได้
ค่ะ
เพราะว่า โอ้โฮ เยอะแยะมากมายเนี่ย คนนี้บอกว่า เฮียหน่อยเห็นเชียร์และอวยแต่เด็กคนนี้ คนอื่นในวงเช่น ค่อยปอมแปม หรือคนอื่นๆไม่เห็นเชียร์ ลำเอียงหรือเปล่า หรือจะให้เด็กคนนี้เป็นตัวชูวง โอ้โฮ คงยากที่จะให้คนส่วนใหญ่ยอมรับ เข็นไม่ขึ้นหรอกโอ้โฮ
อืม
พี่น้องคะ คำ คำพูดคือแบบ โอ้โฮแรงมาก
แม่นค่ะ
เลิกร้องเพลงลงเวทีไปแดกเหล้าแล้ว
อืม
โอ้โฮ
บางคนก็บอกว่าช่วงนี้ฮักแพงนี่ติดแอลอยู่หลังเวทีไม่ขึ้นร้องเพลงแต่หมู่คืนก็เห็นแสดงแทนพี่ก้อยได้ดีมากๆเลยเด้บทบาทนางเอกน่ะอันนี้เราเรามองด้วยตาเนื้อง่ายๆซะบ่แม่นว่าเราสิมาอวยไปทั่วไปทีปคือเรามองด้วยตาเนื้อเราเห็นสิ่งที่น้องทำ
อืม แม่น ค่ะ อืม
แล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์นี่แหละค่ะพี่น้องว่าเสียงน้องอะบ่ดีแน่จั่งซั้นจั่งซี้สิขออนุญาตอ่านเออ
ค่ะ อืม เสียงเป็นจั่งซี้สิไป จั่งนี้จั่งใด สิไปสู้วง สิไป
ใช่
โอ้ย เยอะพี่น้องคะ
เสียงก็ดีอยู่แต่ฟังไปฟังมาข้อยละเมื่อยเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องอ่า
เออ อืม
ศิลปินทุกคนเขาก็ฝึกร้องรำนะร้องเสียงดีกันหมดทุกวง
ค่ะ
เห็นเม้นว่าเขาไปว่าเขาทำไมเอาเวลาไปสอนลูกหลาน
อืม
ทำได้ไหมเหมือนที่น้องอ่ะเออประมาณนี้เฮ็ดได้คือฮักแพงบ่
ค่ะ แม่น
เออมามาจะร้องแนวกันตรึมอินเดียก็ได้ดราม่ามาเดี๋ยวจัดให้อย่างเงี้ย
อืมเยอะ
นี่ล่ะแนวหมอลำคือคนอวยก็มีแต่คนที่ไม่ชอบก็มี
ๆๆใช่ มันจะมี สอง ฝั่งอะเนาะมีคนรัก
ค่ะ
มี มีคนฮัก มีคนบ่ฮักพี่น้อง แต่ส่วนมากคือคนรักจะเยอะอยู่เนาะ
ใช่
แต่ละคนก็ เออ เนี่ยเสียงมีเสน่ห์นะลูก พัฒนาตัวเองต่อไปนะลูก เพื่อ อา อนาคตภายภาคหน้าของตัวเอง
อื
ก็เยอะที่
ม
เอฟ ซี แบบคอยให้กำลังใจ คอยซัปพอร์ต เนี่ย เพียงแค่พิมพ์คำพูดแบบเล็ก
อ่า
ๆ น้อย ๆ เนี่ย ถ้าน้องได้มาอ่าน หรือคือจั่งเราเป็นแฟนคลับเราได้มาเห็นก็รู้สึกว่า โอ้ สบายใจ สบายใจแทน แล้วก็ดีใจแทนน้องที่มีคนยังรัก เอออาจจะเป็นบุคคลที่กลุ่มหนึ่งที่เพื่อนยังอคติอยู่
แม่น
ไม่ว่าจะลงรูปหรือลงคลิปอะไรมันก็จะมีเนาะสำหรับฮักแพง
ใช
ทุก่เหตุการณ์พี่น้องคะ
เออ คือด้วยความเป็นผู้ใหญ่อยากให้ขอบคุณมากกว่านะคะ
เออ
ว่าแบบขอบคุณเฮียหน่อยอะ
อืม
ที่ผลักดันเด็กคนนี้โดยการเอารูปมาลงเอาวิดีโอมาลงจั่งซี้ก็ถือว่าเป็นการผลักดันอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ในการที่คนได้มาเห็นเนาะเพิ่มเติมเออแต่ส่วนมากแฟนคลับก็พี่น้องคะสุดยอดจริงๆลูกทำดีทำถึงมากลูกอืม
ใช่ อืม แฟนคลับก็เข้าใจในจุดนี้อยู่สำหรับนี่ค่ะพี่น้องชุดเขียวนี่คันว่าเราโมเมจั่งใดก็สามารถไปเบิ่งได้ในคอมเมนต์ชุดสีเขียวๆนี่ล่ะค่ะลงประมาณหนึ่งวันที่แล้วของทางเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะคะ
อืม อืม ใช่
กับเพิ่นโพสต์หลายเติบแน่ช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาเพิ่นเปิดวงอีสานนครศิลป์ก็ไปเลื่อนหาเบิ่งได้แต่ว่าเราก็เอามาเว้าในตรงที่ว่าเนี่ยอยากมาโต้ตรงนี้เลยตรงที่ว่า
อืม แมน อืมมันไม่สมควรเนาะถ้าคุณแบบมีวุฒิภาวะหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ใช้คำพูดที่มันดูซอฟต์ลงกว่านี้หน่อย
อ่า ใช่ แม่น คือคุณจะมาว่าแบบเฮียน่ะ มันก็เสียหายไปทางเฮียหน่อยนำเดะเพิ่นเป็นผู้บริหารสิมาว่าเพิ่นลำเอียง
ค่ะ
อ่ะบอกว่าเฮียหน่อยลำเอียงอวยแต่เด็กคนคนเดียวไม่อวยแบบป๋อมแปม
อืม
ก้อยโซเฟียอะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่ถูกนะ
ค่ะก็ต้องให้กลับไปดูให้ให้ท่านลองกลับไปดูในในเฟซเพิ่นมือนึงพี่น้องคะเพิ่นลงหลายอีหลีเนาะบางคนอาจจะไม่เห็นก็อาจจะแบบเออมาพูดวิจารณ์เนาะ
อันนี้คือเอ่อประเด็นในมื้อนี้ ค่ะ แม่น ค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องคะเหมือนแรงคิวงานหน่อยเหมือนแรงพี่น้องคะรำเพลินโชว์เนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะอยู่ที่ตลาดตลาดรวยทรัพย์จังหวัดสมุทรปราการฮักแพงวรัญญพรอุ้ยลุคนี้คือแซ่บมากพี่น้องคะอ่าแต่งตัวคือแซ่บจริงๆลุคลุคนี้เนาะ
อืม เดี๋ยวเย็นนี้ยี่สิบแปดเขาพิมพ์ผิดหรือเราอ่านผิด
หืม
ตุลาหรือกันยาวันเดือนนี้เดือนกันยาเขาทำโปสเตอร์ผิดหรือเราอ่านผิด
เออใช่เพราะว่าเดือนนี้เดือนกันยา
แต่น่าจะมื้อแลงนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่าน้องบอกว่าพบกันคืนนี้
อ่าน่าจะ
อ่า น่าจะกันยา
ใช่น่าจะโปสเตอร์ผิดหรือเปล่าอืม
อ่าน่าจะเป็นการผิดพลาดตรงนี้แต่ก็ไปได้เย็นนี้แหละอยู่ที่สมุทรปราการ
ใช่ ค่ะก็ขอให้ทาง
อ่า
อ่าทุกๆอย่างราบรื่นเนาะไปซ่ออยู่ซ้ายเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเลยสำหรับสาวน้อยรำเพลินโชว์นี่นะคะพี่น้องคะถึงเรื่องราวที่แบบว่าโอ้โหสารพัดอย่างแต่ละมือของฮักแพงวรัญญพรมีดราม่าทุกวันแต่เชื่อว่าน้องคงจะไม่เก็บมาใส่ใจหรอกเนาะคงจะแบบเออเก่งขึ้นแล้วอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่น้องน้องแข็งแกร่งแล้วในจุดนี้ แต่แค่อยากออกมาอธิบายเฉยๆ
อืม
ในประเด็นที่ว่าเฮียหน่อยอวยแต่ฮักแพงคนเดียวจริงหรือ
อืมเพราะว่าเราก็ได้อ่ะได้ไปดูแหละเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช
ไม่ใช่ที่จะมาอ่วยน้องคนเดียวก็มีบุคคลท่านอื่นอยู่นี่แหละค่ะอ่านี่พี่น้องคะถึงเรื่องราวเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ
มีค่ะ